นี่คือแร่อะไรเราก็ไม่รู้ เรารู้แต่เก็บได้อย่างเดียว ถ้าใครรู้ก็บอกเราด้วยนะครับ แร่อะไรทำไมมันเหลืองอย่างนี้นะฮะเหมือนกับทอง แต่ดูชัดๆก็คือทองคำดูไม่ชัดก็เหมือนกับทอง และอันนี้คือแร่อะไรทำไมใสๆอย่างนี้ และอันนี้ก็คือแร่อะไรเหล็กหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อย ของดีมีมากมาย ใครสนใจบอกเราด้วย เราจะแชร์ให้เลยทุกอย่าง ข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับ ใครชอบบอกไว้นะครับ
มีสีด้วย
โอเค ทีนี้ดูได้ชัดๆ ดูชัดๆ อย่างนี้ โอเค ของดีมีมากมายไกลกอง แต่เราเป็นคนโง่ โง่อย่างเดียว เก็บได้อย่างเดียว แต่เราทำอะไรไม่ได้สักอย่าง นะฮะ นี่นะครับ มันมีสีอย่างนี้นะครับ ดูหน่อย ดูหน่อย ดูชัดๆ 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 อือหือโอเค โอเค ดูชัดๆอย่างนี้นะครับ
My God.
โอเค พวกนี้นะ พวกวัตถุตรงนี้นะ ใครรู้
<laughs> รู้ที่จะหิน
ใครรู้ก็บอกด้วยนะฮะ
รู้ที่จะประเทศ
เราไม่รู้เลย เราไม่รู้ว่าคืออะไรเลย
อันนี้ คนบ่มีการศึกษาไม่รู้
คนไหลคนนาเขาเพราะเขาเพราะไอ้ตัวนี้เขาเจอได้
อืม อันนั้น
อ่าไอ้ไอ้ของเด็ก อ่าหันตัวนั้นมาดูหน่อยโอเคตีกันตรงตีตรงตีตรงอ่าตีตีกระป๋อใช่โอเคโอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมจับจุดให้คักๆก่อนนะ โอเคนะฮะ มันจะแปลกตาหน่อยนะ ก็ก็ตัวกับปอเขาชัดชัดตุลุลุโอเค มันจะแปลกตาหน่อยนะ
ลูกก็เทลูกเนาะที่รู้เสือที่จอซะ
หันด้านอีกหันอีกด้านหนึ่งมา โอเค นะฮะ เป็นอย่างนั้นฮะ โอเค มันแปลกมาก มันแปลกจริงๆนะฮะ มันทำลักษณะเหมือนกับหัวของคน หัวของลิงหรือหัวอะไรนะฮะ มันมีลักษณะเป็นหนามด้วย มีลายด้วยนะ มีมากมายเลย ที่เป็นของแปลกนะฮะ โอเค ใช่ป่ะ
ก็มูลิ้นจอเอ่อก็มูลิ้นจอจะไทยเลยสูเลยจะเครื่องก็แต่เลยสามารถเคลียร์ต่อจากประเทศธรรมดาแล้วก็มาแต่ยันแล่ไม่ใช่
<laughs> แปลกมาก โอเค ไอ้ไอ้พวกนี้ใครรู้ก็บอกด้วยนะ บอกด้วย มันเป็นสิ่งที่แปลกจริงๆ เราไม่เคยเจอหาก็เจอในวันนี้ เราเลยเอามาโพสต์ใส่แต่ละคนดูว่าใครรู้นะฮะ โอเค
ก็หมูก็หมู
นี่ฮะ โอเค ชัดๆหน่อยนะฮะ แปลกมากเลยนะหันอีกด้านหนึ่งนะหันอีกด้านให้ดูหันอีกด้านให้ดูโอเคนะครับเป็นอย่างนี้ฮะโอเค
giờ có sừng qua tông ra chả co thế mà
แปลกมาก เลย โอ้ ยอะไรกันฟ้าเอ้ยสร้างมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อ่ะไอตัวดำๆนี่อีกอ่ะไอจุดนี้อีกมันดำมากจะเป็นแค่เหล็กภูเขาไฟหรือเปล่าเราก็ไม่รู้จะเป็นสะเก็ดดาวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะอ่าจับจับไอตัวต่อไปหน่อย
แต่ก็มาแล้วว่าหินสเก็ตดาว
อ่าตัวดำๆไอตัวดำๆโอเคโอเควางด้วยวางด้วยวางด้วยอ่ะชิ้นนี้นะฮะเอาสองชิ้นที่เหมือนกันเอาตัวที่ไม่เหมือนออกเอาตัวไม่เหมือนออกโอเคนะฮะสองชิ้นนี้เหมือนกันเลยนะฮะโอเคเหมือนกันเลยแปลกมากเลยวัตถุอะไรมันแปลกมากอ่าอีกชิ้นอีกเออวางต่อวางต่อสามชิ้นนะฮะสามชิ้นนี้นะฮะคล้ายกันมากเหมือนกันมากถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์คอมเมนต์ให้หน่อยนะถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยฮะผมไม่รู้แต่ผมมาเจออย่างนี้โอเคอ่าถ้าใครรู้ว่ามีราคาบอกผมหน่อยผมจะขายให้เลยครับ
อืม
อ่าผมจะขายให้เลยราคาไม่รู้มาต้องเจอกันได้จึงคุยกันนะฮะของแปลกอย่างนี้โอเคเอาอะไรมีขวานอีกใช่ไหมเอาขวานมาวางให้หน่อยไอ้ขวานโอเคโอเคอ่าแล้วเก็บเก็บไอ้เอ่อสะเก็ดดาวด้วยตัวดำๆนั้นออกไปหน่อยโอเคดำดังฟังชัดเลยโอเคดังฟังชัดไอ้ตัวนี้นะฮะไอ้ตัวนี้อ๋อแปลกมากเลยนะฮะโอเคโอ้
นะ nó mà con thấy đèn đó đó là qua mà chứ sao.
โอเคแล้วก็มีไอ้ตัวนี้นะอยู่ที่มือนี่นะอันนี้เขาเรียกว่าทองดำหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เราก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะทดสอบยังไงได้
เพชรดำ
เรียกเพชรดำใช่ปะ
เพชรดำเจอเป็นทองดำ
น่าจะใช่นะ เพราะผมไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านี่ตัวนี้อยู่พลสวรรค์นะฮะแขวง
มันมันมั่วเสือ
พลสวรรค์ประเทศลาวนะฮะผมแค่มายามพี่น้องอยู่แถวๆนี้เลยมาเจอ
มีตาสองตา
เขาว่ามีตาด้วยนะแต่กล้องผม
เออ เออ
ซูมไม่ชัดก็ไม่เป็นไร
อันนี้มันก็จะเป็นหัวใจ
นะฮะรูปทรงเล็กมากเลยนะรูปทรงเล็กมากแต่น่ารักนะฮะสวยงามมากเลยโอเค
อืม อืม
นะฮะขอบใจขอบใจขอบคุณฮะเดี๋ยวก่อนหาสิ่งที่แปลกตาก่อนโอเคฮะไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับเราไม่รู้ว่าคืออะไรบ้างฮะมันมันเป็นรูปทรงแปลกๆอย่างนี้นะฮะแปลกมากเลยนะเราไม่รู้ว่าจะคือของอะไรนะฮะโอเคเรื่องของมันแปลกบนโลกนี่มันมีของแปลกๆนะอันนี้แค่เป็นหินนะฮะแต่สองด้านมันมันแปลกต่างกันนะฮะแล้วก็ไม่รู้จะว่ามันคืออะไรบ้างแต่เราจะถ่ายให้แต่ละคนดูนะฮะใครใครรู้ก็บอกด้วยนะอาจจะคิดว่ามันเครื่องรางของขลังนะฮะอาจจะเป็นเครื่องรางแต่เราก็ไม่รู้แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะอ่าเหมือนกับโต้เลยฮะ นะฮะมันแปลกมากโอเค แปลกจริงๆไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะ เหมือนกับของผู้ชายเราเลยฮะ สองด้านด้วย ของ แต่ไม่ใช่เครื่องรางของขลังนะฮะเป็นแค่เห็นธรรมดานะฮะ แต่ แล้วแต่คนที่แล้วแต่แต่ละคนจะคิดนะฮะแล้วแต่คนแต่ละคนจะเชื่อด้วยนะฮะ เครื่องรางของขลัง นะฮะ มันมีอะไร ตัวนี้ด้วยนะฮะ มีขวานฟ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าขวานฟ้าหรือเปล่านะแต่เป็นเครื่องรางของขลังที่อาจจะเป็นสมัยโบราณหน่อยนะฮะ หนักไหม ประมาณกี่กิโลอ่ะ ได้ไปกิโลไหม
ก็จะลวกเก็บสะสมนะนะ อันนั้น
ของแปลกจริงๆไอ้ตัวนี้มันมีเงาด้วยนะ มันมีเงาด้วยนะอ่าแต่เราไม่มีแว่นขยายมาขยายให้ดูนะฮะ ไอ้ตัว นะฮะเป็นแค่เห็นขาวๆที่ น่าประทับใจมากเลย ลายงาม
เออ
ลายสวยมากๆเลย โอเค โอเคนะฮะใครรู้ก็บอกด้วย เอาอันนั้นมันคืออะไรจำมาให้ดูหน่อย ตัวที่เหมือนกับแค้วนั่นไง
งาสร้างข้าวสร้าง
โอเค แค้วช้างตัวนี้มันเขาเรียกว่าแค้วช้างนะฮะ โอ้โห น่ารักจริงๆเว้ย ดินแดนล้านช้างอย่างนี้มีแค้วช้างด้วย นะ โอเค นี่คืออยู่ที่แผ่นดินชาวพวงนะฮะชาวพวง ดินแดนล้านช้างนะครับ โอเคมีของแปลกมากเลยโอเค นะ
นะกูยังไม่เจอก็จะไทยจะไทยเกียร์คนตัวเกียร์ของจงเสือ
โอเค โอเค โอเคนะครับ
那么ไทย 我เกียร์จงเสือไทยรุ่นมาเกียร์จงเสือ
เดี๋ยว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  ปิดก่อนปิดก่อนแล้ว สวัสดีครับผู้ชมเดี๋ยวเราพาพวก มาดูนะฮะ
อืม
สตูนที่แปลกหน้าแปลกตาอย่างนี้นะครับไม่มีใครจะรู้ว่านี่คืออะไรบ้างครับ
จะเป็นแร่อะไร
โอเคฮะ แล้วก็เป็นเลขอะไรเราก็ไม่รู้นะฮะแต่
ไม่รู้
โอเคเราจะพิ อ่าได้ดูหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยได้ไหมครับ
อืม
โอเค
จะ
อ่า
ไทย
จับจับ
แล้วก็จึงจีหังอ่ะลุงนอที่ลูกก็อยู่ลิ้นตับ
จับหน่อย โอเค โอเคนะฮะเราจะให้ดูมันเป็นรูปที่แปลกหน้าแปลกตาอย่างนี้ฮะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวัตถุอะไรแต่เรารู้ว่าสโตน ที่มันติดกันต่อกันอย่างนี้นะฮะ โอเค
แล้ว
โอเคโอเค
นี่ยังนั่งสร้างอะไรอ่ะ
ได้ละฮะ
ก็สลินลิ้นนั่นน่ะ
ต่อไปต่อไปต่อไปฮะ โอเค นะฮะแค่เป็นหินที่ทำให้เราแปลกหน้าแปลกตาจริงๆฮะเราก็ไม่รู้ว่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะฮะธรรมศาสตร์สร้างมาเป็นอย่างนี้นะฮะโอเค
เป็นแร่อะไร
โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ด้วยนะฮะมีรูปร่างอย่างนี้ครับแปลกมากเลยอาหารหันก้นให้ดูหน่อย หันก้นโอเค
เออ อืม
นี่ฮะมันเป็นอย่างนี้นะครับโอเคดูอย่างนี้ฮะโอเคไม่ชัดจริงโอเค
รู้เขาก็是สำคัญก็
โอเค
จะนายจะเก็บสะสม
โอเคนี่แค่ เป็นแค่ของแปลกๆสโตนที่เป็นของแปลกๆอย่างนี้ นะครับ โอเคอ่ะดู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 เราดูเราดูอย่างในในในหีบอย่างนี้เราดูในตัวหีบนี้โอเค โอเค อ่า เรามาหาไอ้เรามาหาไอ้คนปู่อยู่ตรงนี้ปู่บอกว่าอันนี้เป็นวัตถุโบราณที่แปลกมากเราก็ไม่รู้เลยว่าคืออะไรบ้างนะตัวนี้ฮะรูปร่างเหมือนกับขวานจริงอ่าเหมือนกับขวานแต่เราไม่รู้ว่าขวานหรือ ขวานเล็กหรือขวานอะไรนะฮะเป็นรูปทรงงามละเอียดนะฮะ โอเคนี่ก็เช่นกันฮะ อ่าเป็นขวานด้วยนะฮะ เป็นกระดูกหรือเป็นหินเราก็ไม่รู้เช่นกัน แต่ตามที่เราคิดอยู่อันนี้อาจารย์น่าจะ ประมาณเท่าไหร่นะ อ่าสี่ร้อยห้าร้อยกว่าปีมั้ง เป็นรูปทรงเหมือนกับของโบราณเลยฮะแต่เราไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่านะฮะอ่าดูดูต่อไปนะฮะ มันเป็นชิ้นอะไรอยู่ตรงนี้ดำๆจับให้ตัวดำๆหน่อย ชิ้นชิ้นดำๆโอเคฮะตัวนี้ฮะโอเค มันเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับอ่ะ ก็แปลกมากเลยเราไม่รู้ว่าจะจริง